ครับก็สวัสดีผู้ที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับ วันนี้ผมก็เอาพระร่วงนะครับหลังรางปืนนะครับ ซึ่งเป็นเนื้อตะกั่วนะครับ ไม่มั่นใจนะครับ ไม่แน่ใจ จะเป็นตะกั่วหรือเป็นเนื้อชินนะครับ แล้วก็มาดูกันนะครับว่าสวยงดงามมากแค่ไหนนะครับ ก็คือองค์นี้นะครับ สวยงดงามมากๆนะครับ ซึ่งก็เป็นพระจากคุณปู่นะครับ ที่ท่านสะสมไว้นะครับบรรพบุรุษสู่ลูกหลานนะครับ ก็เลยมาฝากให้ได้ชมกันนะครับพระแทบไม่ผ่านการใช้งานเลยนะครับ นี่ผมก็เพิ่งได้กรอบมาใส่ให้ท่านนะครับ ครับเรามาดูด้านหลังกันนะครับ เราก็มาดูเนื้อใกล้ๆกันนะครับ ว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับครับมือไม่นิ่งก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ นี่ครับหน้าตาท่านนะครับ ซึ่งก็เป็นพระคุณปู่นะครับที่ท่านสะสมไว้นะครับ ตั้งแต่สมัยท่านเป็นหนุ่มๆนะครับ ตั้งแต่ท่านเป็นนายฮ้อยนะครับค้าวัวค้าควายนะครับท่านก็สะสมไว้นะครับ ตามที่พ่อพูดให้ฟังตั้งแต่ท่านก็ยังมีชีวิตอยู่นะครับ นี่ครับความ ร้าวรานนะครับความแตกร้าวนะครับ บ่งบอกถึงความเก่านะครับ มือไม่นิ่งก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ ที่จริงเนื้อองค์พระนี้แตกร้าวรานนะครับ แทบทั่วองค์พระนะครับ แต่มาถ่ายอย่างนี้กล้องก็อาจจะ โฟกัสไม่ค่อยได้นะครับอาจจะไม่เห็นนะครับ ต้องใช้ส่องดูนะครับเจอเลยครับ ความร้าวรานนะครับ ตามที่ผมส่องดูนี่ทั่วองค์พระนะครับ ก็บ่งบอกถึงความเก่านะครับ โอ้กล้องโฟกัสไม่ค่อยได้นะครับก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ นี่ครับขณะข้างบนก็ร้าวรานนะครับ นี่ครับแตกระแหงร้าวรานนะครับ ก็บ่งบอกถึง อายุพระนะครับ นี่ครับแตกร้าวนะครับ ผมก็ไม่มีข้อมูลที่จะพูดให้ฟังว่าคุณปู่ได้มาจากที่ไหนนะครับ กุไหนนะครับ แต่ท่านก็โชคโชนนะครับ ผ่านหลายจังหวัดอยู่นะครับ ทั้งภาคกลางบ้าง กลางตอนบน เหนือตอนล่างอะไรประมาณนี้ครับ ท่านก็ไปหลายจังหวัดอยู่นะครับ ทั้งอีสานตอนบนด้วยนะครับ ก็ถือว่าท่านโชคชนพอสมควรอยู่นะครับผม โอ้ทำให้ตาลายลายตานะครับ ก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ หน้าตาท่านนะครับ ดูหน้าตาน่าเกรงขามนะครับ ยังคมชัดอยู่นะครับ ยังสวยงามคมชัดอยู่นะครับ เดี๋ยว เราก็มาดูด้านหลังกันนะครับ โอ้กล้อง ไฟไม่นี่ครับ ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ มีแต่ไฟนีออนนะครับ ก็เลยสูงเกินไปนิดนึง ทำให้ตาลายลายตานะครับ นี่ครับ แตกร้าวนะครับ ที่จริงถ้าสองนี้แตกร้าวทั่วองค์พระเลยนะครับ ก็บ่งบอกถึงความเก่านะครับ โอ้ มือไม่นิ่งนะครับ หรือพุทธคุณท่านออกก็ไม่ทราบนะครับ แต่มือไม่นิ่งนะครับ ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ โอ้ ได้นะครับ กล่องโฟกัสไม่ได้นะครับ ทำให้ตาลายตาลายตาตานะครับ ตาลายลายตานะครับผม นี่ครับแตกร้าวนะครับ เป็นรอยร้าวนะครับ แสงไฟก็สะท้อนด้วย โอ้ ลายตาตาลายนะครับ มือก็ไม่นิ่งด้วยนะครับ กับรอยร้าวนะครับ ก็บ่งบอกถึงความเก่านะครับ อายุของ เนื้อตะกั่วนะครับ เนื้อตะกั่วหรือเนื้อชินก็ไม่แน่ใจนะครับ แต่ถ้าผู้รู้ก็โปรดชี้แนะด้วยก็อยากขอขอบพระคุณมากๆนะครับ นี่ครับ แต่ผมก็ว่างดงามอยู่นะครับ เดี๋ยวมาดูด้านหน้ากันนะครับ โอ้อม พุทธคุณท่านออกนะครับ ดูแหลกลานแต่ ต่อยเล้านะครับ แตกลานนะครับ โอ้ มือก็ไม่นิ่งนะครับ ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ นี่ครับ แตกลานนะครับ โอ้ มือไม่นิ่งนะครับ ต้องขอโทษขออภัยด้วย ตาลายลายตานะครับ แต่ก็สวยงดงามมากๆนะครับ ดูฝ่ามือท่านนะครับ ถือว่าภาพ องค์พระยังคมชัดนะครับผม โอ้ มือไม่นิ่งนะครับ ผมต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ โอ้ กล้องโฟกัสไม่ได้นะครับ สวยงดงามจริงๆนะครับ น่าเกรงขามนะครับ ทุกอย่างยังคมชัดอยู่นะครับผม นี่ก็เป็นด้านหลังนะครับ นี่ผมก็ไปได้กรอบมาใหม่ๆนะครับ ก็เลยมาใส่ให้ท่านดูนะครับ สวยงดงามจริงๆครับ ครับสุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ด้วยนะครับ จะเป็นพระคุณอย่างยิ่งนะครับผม สำหรับคนที่กดไลค์กดติดตามกดแชร์แล้วก็ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งนะครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวพระคุณปู่ที่ท่านสะสมไว้ จากบรรพบุรุษสู่ลูกหลานนะครับ เอามาฝากให้ได้ชมกันครับว่ามีพระอะไรบ้างนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ รบกวนสายตานานแล้วครับ สวัสดีครับ